แกงเห็ดพี่น้องมานี่ แกงเห็ดกินแลง ตำพริกกับหอมแดงใส่ลงไปครับ นี่ครับ เห็ดรวม มีเห็ดไข่เห็ด ทานเห็ดดินเห็ดแดงนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ น้ำปลาร้าลงไป ปลาร้าแซ่บปลาร้านัว กะประมาณนะครับ ใส่หลายแซ่บหลายครับพ่อเยซู ใส่ผักติ๋วลงไปครับนี่ผักติ๋ว สมสมเอาห้อยจังหน่อยครับจนแซ่บ แกงแบบอีสานอีสานบ้านเฮาครับ ใส่ผักอีตูลงไปครับขั้นตอนสุดท้าย หอมๆครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้ครับ มาครับแซ่บๆน้ำกัน